สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ OverSeer
สวัสดีครับ เรากลับมาดวลกันอีกครั้ง ยังเป็นลูอาร์ตเอ่ออ๋อสลีปมันลูอาร์ตเด็กก็ลูอาร์ตอะถูกละ
Meta patch เก่ากับ patch ใหม่มาเจอกันหน่อย
เอ้ย ถ้าคลิปนี้ลงก่อนงานสำโรงก็เป็นตัวเลือกตัดสินใจให้น้องๆแล้วกันเนาะ
ใช่
อืม โอ้โห แต่เปิดอย่างนี้ผมเริ่มไม่ดีละห้าใบเลย
อื
ฮะ
ม ผมเปลี่ยนหนึ่งละกันโอ้ โอ้
เกียร์สองเลย
ผมสกูเกต
มาทอยลูกเต๋ากันเถอะ ยูฮูหก
ผมเจ็ด
มากกว่าหนึ่งตลอดเลย
ผมเริ่มก่อน
เอาเลย
จั่วการ์ด ไร ชาวบ้าน A
เอ้ย โดน
<laughs> จั่วการ์ดหนึ่งใบ
เรียกชาวบ้านเอง
แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งจั่วการ์ดเพิ่มอีกหนึ่งใบ
เฮ้ยดีจังอะ
ทิ้งนี่ครับจั่วการ์ดเพิ่มอีกหนึ่งใบ
เฮ้ยเขาทิ้งตัวท่าไม่ตายเข้าไปแล้วจั่ว
พัน turn ใช่ครับ
เฮ้ยผมไลท์อย่างถูกต้อง
เพราะผมจะ assist <laughs>
ไลท์จั่วหนึ่ง ควิกชิล
ได้ครับ
อยู่ไหน มี
quick kill
มีไหม
แป๊บหนึ่งครับ รอสักครู่ ตื้อตื้อตื้อ
ตืดตืด มีเปล่าไม่มีหยิบใบใหม่ก็ได้
หยิบไปใหม่มา เตอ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 เฮ้ย อันนี้มันลงยังอะ
ลงแล้ว
โอเค
ควิกชิล
โอเคครับ
โกโบการเดียนฟอร์ส เจ แปด
คืออะไรอ่ะ
เอ่อเป็นของอุลตร้าแมนอะ
อ๋อ
หน่วยพิทักษ์โลกมั้งน่าจะใช่
โอเค
แล้วก็เปิดเจ็ดจึ๊บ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  จึ๊บ
หยิบเลฟอลได้นะครับ เอ้ย
ไม่มีอะเดียฟอร์คืออะไร
ไม่มี <laughs> ซากูเกต
ไม่มีอะไรเลย จริงฮะ
เออซากูเกตไม่นะ
ผมไม่ยอมหรอกผมต้องแห่บาเวน หนึ่งสองสามสี่ห้าเย่ได้แล้ว
เอ้ย ได้ดูอาร์ตแล้ว แล้วเกียร์สองมียังครับ
ยังเลยจับ
อืม
ทิ้งมือหนึ่ง ทิ้งเนี่ยอะไร
แล้วอย่างนี้จะทำยังไงแล้ว
ทำใจ ไปทันแวนกัน
ตก trigger ไม่ตก
ไปทันแวนกัน
no guard
ได้เช็คเกียร์สองโอ
อ๋อ no กีเอล
้ยเกียร์สองเกียร์สองเกียร์สอง
คอร์จวครับ
ครับ
ไร ยัฟคีเอลคอร์บาร์หนึ่งหยิบกลับขึ้นมือ
ได้
damage check heal trigger เฟิร์สฟูหนึ่ง damage ส่งพลังให้กับแวนการ์ด
แวนนี่เล่นง่ายขนาดนี้เลยครับเนี่ย
ใช่ครับ เล่นง่ายครับ นี่ครับ deck มันได้เยอะดิ แล้วก็บวกสามพัน
โอเค
จากนั้นผมขอลงเปิดห้าหากาวีเอล ด่วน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  เออ เจอแล้ว
เอ้ยเขาเจอแล้วเราก็เจอแล้ว แต่ตอนนี้ผมเหลือเกียร์สองว่ะคุณเกียร์สองผมไม่มี
อืมหยิบขึ้นมือจากนั้นทิ้งมาหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งเหรอ มันทิ้งไปเลยไม่ใช้ battle ครับ
เข้ามา
ตีแวนการ์ดสองหมื่นสอง
โนกา
ไม่มี trigger เอามาอีกแล้ว
เฮ้ยโนได้อะเจ็ดหนึ่ง
แวนการ์ดแปดพัน
ผมเชื่อว่าน้องอยู่ท็อปกอง
นั่นไงโดดรูอาร์ต
เฮ้ย เขาเทิร์นโจยแกสอง
แอสซีดเจอไหมฮะ
สองสามสี่ห้า มอร์เฟซ่า
มอลเฟซา
โอ้ย ไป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 คู่เลย มีแค่นี้ มีแค่นี้มีแค่นี้ แวนการ์ดหนึ่งหมื่น
No guard
ไปเช็ค
ขีพลัง van
เฮ้ยคีบพลังแวนข้างโดน
เอ
ผ่าน
อจัว ไลกาวีเอล
อ๋อ
protect
ได้
ลงมาหยิบนี่
ได้
damage check คีดีคอน trigger คีให้กับพลังให้กับ vanguard ทั้งหมด
โอเค
คีบวกคีนี่บวกคีคีพลังให้กับ vanguard ทั้งหมด
ได้เลย
จากนั้นผมทำอะไรดี โอเค ผมกด skill ของ vanguard ครับ counter blast หนึ่งหยิบ heal กลับขึ้นมือครับนำคีกลับเข้าใจกล่อง
ได้
soul blast หนึ่ง soul blast หนึ่ง soul blast นี่แล้วกัน
อืม
ยิงตัวเองสอง damage ครับ ไม่มี trigger ไม่มี trigger จากนั้นผมขอลงชาวบ้าน A ครับ
ครับผมชาวบ้านเอ
นำเกียร์สองหรือต่ำกว่าเข้าสู่ soul ครับ จาก damage
ได้
ผมขอเลือก นี่เลยยัฟคีเอลเข้าสู่ soul แล้วก็เลือก normal หนึ่งใบมาแปะ
ได้
แล้วก็ผมลงมาเนี้ยครับ ทิ้งมาหนึ่งครับ ทิ้งกาเบียลหยิบนี้กลับขึ้นมือครับ
ได้
damage check ไม่มี trigger
แต่มันยังไม่มีสามแดมมันก็เลยยังทำไม่ได้สินะ
ใช่แล้ว ลงครับ soul blast
ครับ
เลดคิวหนึ่งที damage check ไม่มี trigger
ยังอยู่รอดปลอดภัย
แต่ว่าแต่ van ผมสองคีแล้วครับ แล้วก็ skill ของกาวิเอลครับ turn นี้มีการ์ดตก damage สามใบขึ้นไปแถวหน้าบวกหมื่น
แรงโคตร
นี่ หมื่นหมื่นหมื่น
เรียกได้ว่าแวนมีแผ่นนี้ใครเริ่มก่อน
คนนี้มีการ์ดตก damage
ได้เปรียบ
มีการ์ดตก damage บวกอีกหนึ่งหมื่นเป็นบวกสองหมื่น
โอ้ยบวกอะไรเยอะแยะ
นี้กดเทคมาบวกสามพัน ตึ๊ด เยอะมาก battle
เข้ามา
vanguard สองคริสามหมื่นสอง
อืม ไม่มีพีจีเข้า
ได้เช็ค heal trigger ฟื้นฟูอีก
โอ้โหเท่เกิน
หนึ่ง damage ส่งพลังให้กับยัฟคีเอล
ได้
โอเค
สองเทค คีพลังโอ้มีทิกหนึ่งก็ยังดี
โอเคครับ โจจอม หนึ่งหมื่นแปดเอ้ยหนึ่งหมื่นเจ็ด สองหมื่นเจ็ดสามหมื่นเจ็ดครับ
สองเจ็ด สี่หมื่น
โอเคครับตีหนึ่งหมื่นเจ็ดสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นครับ
สี่หมื่น โหมีคอเศษด้วย ให้มอไปใส่ก่อน
โอเคครับแฟนเทิร์น
โอ้ยโหดเกิน จัว ไลท์ ลูอาร์ต ฟอร์สเรียกการ อืม
คุณเจอแองเฟตึง
เปิดห้าครับหายเกียร์สาม ไม่มี ไม่มีอะไรเลยเด็กไม่เอาอะไรเลยวันนี้ไม่นะ
เด็กไม่เอา
เด็กไม่เอาอะไรเลย
เด็กไม่เอาอะไรเลย
skill retire rear guard สองใบ ยิงเขาหนึ่งตัว คิดก่อน นี่ผมต้องใช้วิชามารซะแล้ว มีมีใครบอกอะไรได้ไหมฮะ
ไม่มีเออคนนี้อยู่บนบอร์ดบวกหมื่นได้ครับบวกหมื่นตัวเองได้ โอ้ยิงหลัง
ข้างหลัง เราเลือกใช่ไหม
ผมเลือกครับถ้าไม่ผิดผมเลือก คู่แข่ง
retire rear guard เกรดหนึ่งของคุณสองใบจั่วการ์ดหนึ่งใบเลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ
เอ้ยเขาเลือกเออ
ผมจั่วหนึ่งก่อน
ยิงเกียรหนึ่งสินะ
ใช่ใช่
โอเคครับ วิสามานี่คืออะไรครับกักเกตเหรอกัก
อืม
damage เหรอ
ยิงครับทำอะไรไม่ได้หนึ่งสอง โคเกตหนึ่งก็มีแค่สองใบ เอาไม่เป็นไร counter blast ไปเถอะ counter blast หนึ่งครับเก็บสองใบ
ครับผม
เก็บชุบ เนี่ยไดเวอร์ ทำอะไรไม่ได้อะงงไม่รู้จะทำอะไรเลยตอนนี้ฟอสฟอสฟอส ฟอสฟอสฟอส counter blast หนึ่ง เทคเสกเกตหนึ่งบวก บวกสองใบ
ครับผม
ก็เป็น เอ่อมันอะไรนะ ลูอาร์ตบวกหนึ่งได้เกณฑ์หนึ่งสองตัว
ได้เลยจับ ฟาร์มจั่วแล้ว
นกฮูกลูกรักช่วยด้วย ผมว่างานแข่งน้องๆต้องมีท่านี้อย่างแน่นอน
ใช่
ผมสบายไปสองจั่วคนละหนึ่ง ไปค่ะ
อ้าวเลี้ยวมีเลี้ยว
ไปค่ะผ่านแล้ว
อ้าวขอให้แค่ผมแค่หนึ่ง damage
จบ turn เอานี่ออกมา
โอเคครับ
มันเอากลับมา ride เนาะ
เข้า turn จั่ว
ใช่ไหม ride ในสภาพ stand
ใช่ เข้า turn จั่ว ผมเสียอะไรดีไหมผมเสียอะไรดีกว่าเลื่อนขึ้นไปแล้วกด counter blast หนึ่งครับ soul blast
ทำไร
นำกลับขึ้นมือครับแล้วก็นำไม่เกินหนึ่งใบก็เข้าใต้กล่องก็คือทำเท่าที่ทำได้ยิงตัวเองสอง
โอเคเอาไปเลย
damage
ได้
critical trigger cri all vanguard
เฮ้ยมีคีย์อะไรทุก turn เดี๋ยวสู้ไม่ได้
cri all vanguard นี่บวกหนึ่ง cri ปิ
ได้ อืม
จากนั้นผมขอลงไว้นี้ ทิ้งมือหนึ่งใบ อยากได้ใบนี้อ่ะ ทิ้งนี่ก่อนละกัน หยิบนี้ขึ้นมือครับ
ได้ครับ
damage check critical trigger ครับผม คลีพลังให้กับ rear guard มา <laughs> เริ่มมาเริ่มมา
มา เริ่มมา มาตอนนี้
ลงครับ soul blast เลดคิว damage check ไม่มี trigger ครับ
อืม
โอ้ยยิงตัวเองแค่สอง damage โอเคไม่เป็นไรครับ มีแค่นี้ก็ได้ ยิง damage ไปสามใบแถวหน้าบวกหมื่น อันนี้เป็นสองหมื่นโอ้โหสองขี vanguard สามหมื่นสอง
โคตรแรงเลย สามหมื่นสอง สามหมื่นสี่หมื่นสาม
สี่ สี่หมื่นสามสามหมื่นสองสองได้
สองได้
critical trigger ขีพลังข้างนี้
โอ้ยกาทุกเลน
โยกโยก โอเค
โอ้ย จะหลุดพ้นแล้ว
จู่โจม
อะไร
หนึ่งหมื่นเจ็ดสองหมื่นเจ็ดสามหมื่นเจ็ดสองครี
สามหมื่นเจ็ดอีกข้างหนึ่ง
อีกข้างหนึ่งจะเป็นสองหมื่นแปด
ไอตัวช่วยกาดโดดมายังวะเอาอยู่นี่ สองหมื่นแปด อันนี้เท่าไหร่นะ
สามหมื่นเจ็ด สองคริ
สามหมื่นเจ็ด หนึ่งหมื่นสองหมื่น
สามแปด
แปด
สองหมื่นแปดครับ
อ่าสองหมื่น
โอเคครับ
จนหนทางแล้วเนี่ยหนักจริง สกิล ระเบิด ยิง
เออ
ตัวหนึ่ง โอ้ย มาแล้ว คาราบาสหนึ่ง
ครับผม
คาราบาสหนึ่ง คาราบาสหนึ่งครับ
ได้เลย
เจ็ดหนึ่ง เอาโซขึ้นมาก่อน เข้าโซ
ได้ครับ
สไตล์ฟรี เก็บ โดด เก็บและโดด
เก็บและโดดเอ้ย
จริงเก็บแล้วโดด
ไอติโม
เก็บแล้วโดด
เก็บและโดด
คาราบาส หนึ่งสองสาม สามใบพอดี เหนื่อยนะเนี่ยไม่รู้จะทำอะไร
ไม่เหนื่อยหรอกคุณ ผมก็สบายจั่วไปเรื่อยๆไง
ตลอดไป
ใช่แล้วคุณจะตีข้างไปนะ จนถึงเมื่อไหร่
โอ้ไม่รู้เลย
<laughs> คุณจะตีข้างจนถึงเมื่อไหร่
แต่ว่าต่อไป เดี๋ยวนึง โอเคมันจั่วมาแล้วไปหนึ่ง น้ำตาไหลละ เรียกาด สองคี ไม่ไม่เรียกาดคีเดียว ต้องหามือก่อนนะทำอะไรไม่ได้โดนไฟบังคับ
ตีไหนครับ
นี่นี่
โอเคครับ
มองมอง หิวหน่อย โอ้ยหิวยากหิวเย็นแล้วกัน
ตีไหนครับ
ดีเลย
ครับผม อ้า
ผ่านไป
วไลแวน โปรเทค
โอ้ยแองเฟรมเก่งจังเลย
เปิดห้า ห้าเกียร์สามไม่มี
โอ้ยมือเขาเป็นตับ
แล้วคุณจะถ่วงผมไปถึงเมื่อไหร่เนี่ยเศร้าจริง สกิลแวนการ์ดคาร์บัสหนึ่งหยิบนี้กลับขึ้นมือ
ได้
คีกับคาร์ดกอง ดาเมจเช็ค คีดิคอนทิกเกอร์
โอ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ
ออแวนการ์ด
ยังไม่หมดอีกเหรอจะกลายไม่ได้แล้วเนี่ย
คีออแวนอ้าวผมมีท่าอยู่คุณนี่คีออแวนการ์ด
สมเป็นโปรเทคกับฟอร์ส
ใช่ สกิลแวนโซบาร์ไปเลยโอเคโซหมดแล้ว คาร์บัสหนึ่งโดด เลดคิวหนึ่งที ไม่มีทิกเกอร์ แล้วผมทำอะไรต่อ เอ้าผมเริ่มเออแล้ว แต่ไม่เป็นไรเช็คไปสามทีแถวหน้าบวกหมื่น
โอเค
อันนี้บวกหมื่น นี้บวกหมื่น
ไม่รู้จะทำอะไรแล้วทำอะไรดี
บวกหมื่นเก้ แบทเทิล
กับ
สองคีแวนการ์ดออแวนนี่ แวนสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นครับ
โอเคผมว่าคลิปนี้ มันการไม่ได้มันสุดตัวแล้วเข้าเลย
สุดตัวแล้วอย่างนั้นเหรอ คีแวนอีกที <laughs> พลังข้างนี้
โอ้ย
สามคริ
เกินไป หนึ่งสองสาม
อื
ยอมละ
ม
ให้โดนขนาดนี้ยอมละ
ใช่
ทำอะไรไม่ได้
ผมกาดได้อีกชาตินะ
โอ้ย
ตึงตึงตึงโอ้ยผมตกฮิวตกคีอะไร
ผมไม่รู้เวนี้มันถูกไหมนะทุกคนแต่ว่า
ผมว่าถูกครับ
แต่ก็ไม่รู้จะทำไงแล้วกัน มันได้ประมาณนี้แหละมั้ง
ใช่แต่
ก็
ผมมีจำลอง damage แต่ว่ามันหล่นไปหมดแล้วก็เลยเล่นได้แค่นี้
มันต้องจำลองไงนะ
ก็คือ soul blast หนึ่งเอาโนกิเอลจาก deck อะมาวางที่ damage
อ๋อนูเกียวหมดแล้ว
ใช่หมดแล้ว
ไอตอนลงไปนี้มาผมคิดว่าเอ๊ะผมโดนแดมเทียมแล้วนี่หว่าแต่นี้สักพักคิดในใจเอ้า
ไม่โดน
ดีไม่โดนโอ้ ทำรัวครับ กลายเป็นแผ่นหายไป
ลงลง
ไม่ผมโดนเด็กเด็กอาจจะ tier รองแต่ว่าฝีมือเขาฝั่งนู้นเขาเหนือกว่า ยอม
จริงครับ
ได้เช็คอะไรเล็กคิวคีทุก turn
ใช่
ก็ไม่ไหวอะ
เอ้ยแองเฟผมว่า
ไม่รู้จะทำไง
tier หนึ่งแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้
เฮ้ย
ผมมั่นใจ
สำหรับน้องๆครับ คิดว่า deck อะไรจะเป็น tier หนึ่งในงานสำโรงหรือ deck ที่มันชนะเลิศนะครับ คอมเมนต์ไว้แล้วกัน
ครับผม
ไปละสวัสดีครับ